จัดไป
สวัสดีคนดูหน่อยแล้ว
โอ้ย อันนี้เดียวเออได้ได้ได้ เออได้ได้
ครูกี้พาจ้วด เย้
ครึ่งค่อนชีวิตของการเป็นครูก็คืออยู่โรงเรียนบ้านสระบัว เป็นส่วนหนึ่งในการ ได้ได้ร่วมพัฒนาได้เห็นความเจริญเติบโตของโรงเรียนแห่งนี้ ได้เห็นความเจริญก้าวหน้าได้เห็นพัฒนาการเป็นขั้นเป็นตอนได้เป็นส่วนหนึ่งของความภาคภูมิใจในโรงเรียนบ้านสระบัวของเราตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามีความสุขมีความสนุกสนาน บางครั้งอาจจะท้ออาจจะถอยบ้าง บางครั้งอาจจะไม่กล้าที่จะตัดสินใจทำอะไรเพราะกลัวความผิดหวังแต่โชคดีที่มีกัลยาณมิตรที่ดีมีท่านผู้บริหารที่น่ารักมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆเพื่อนร่วมงานที่น่ารักทุกคนได้ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กำลังใจช่วยชี้แนะในการทำงานด้านต่างๆจนประสบความสำเร็จ ด้วยดีเสมอมาซึ่งในบ้านหลังนี้ถือว่าเป็นบ้านที่อบอุ่นมีความสุขดิฉันก็จะจารึกสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงเรียนบ้านสระบัวแห่งนี้ไว้ไม่มีวันลืมนะคะ ขออสุดท้ายนะคะก็ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการพรภัทราและคณะคุณครูทุกท่านที่ได้ร่วมกันจัดงานวันนี้งานที่อบอุ่นอบอวลไปด้วยความสุขแม้ว่าเราจะอยู่ในสภาวะที่ไม่ปกตินะคะเพราะนั้นก็ขอขอบคุณท่านไว้ณโอกาสนี้ขอขอบใจนักเรียนทุกคน ที่เป็นตัวแทนของน้องๆทุกคนในวันนี้ที่มาร่วมให้กำลังใจครูในวันที่จะเกษียณอายุราชการครูก็ไม่ได้สอนเราแล้วแต่คุณครูก็จะ คอยสังเกตดูความ สำเร็จของนักเรียนทุกคนอย่างห่างๆอย่างห่วงๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอกำลังใจให้ก็ขอส่งกำลังใจให้นักเรียนทุกคนได้เป็นเด็กดีของคุณครูนะคะ ขอโทษนะคะขอโทษขออภัยในทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาที่อาจจะทำให้เพื่อนร่วมงานนักเรียนทุกท่านไม่สบายใจนะคะก็ขอให้ ขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะคะแล้วสุดท้ายนะคะก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงได้ช่วยปกป้องคุ้มครองทุกๆท่านที่ได้เดินทางมาให้กำลังใจดิฉันในวันนี้ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญคนหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างนะคะขอบคุณค่ะ
นั่นก็ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ มาพบกับรายการครูกี้พาจ้วดวันนี้ก็จะมาส่งผู้เกษียณนะครับ ของโรงเรียนบ้านสระบัว นะครับ ก็มาส่ง ผู้เกษียณอยู่ที่บ้านนะครับวันนี้ ก็คือแม่ พันนีธงจันทร์นะครับ ไปไปชมบรรยากาศในการส่งคุณแม่ พันนีธงจันทร์นะครับวันนี้ไป อ่าก็เดินไป
อ่าแม่อีสวัสดีคนดูหน่อยเร็ว
สวัสดีคนดูหน่อยก่อน
กินให้เบิ้งนี่ต้อง
อ้าว
เอ้า
ซี่
เขาบอกให้สวัสดีคนดูหน่อยเร็วแม่
เขากลางคีบไปอ่ะปะนี้เคี้ยวหน่อยนะคะเคี้ยวแบบอือหือ
อืม
มีความสาวสี
พี่พริกแห้งเนาะ
มีความสาวสีนะคะ
อร่อยไหมครับ
ลูกชิ้นอะไรคะ อะไรประมาณว่า
แล้วต้องมีภาพประกอบไหม
แม่มันแกงแม่ นำไปแล้วสิบต่อหนึ่ง
ให้แม่เข้ากล้องด้วยหน่อย
เนี่ยเข้าได้หน่อยคุณนะ
แม่ให้ให้แม่นั้น
สวยอืม
ใช้ไม้สิ
<laughs>
กำไม้จะใช้ซ่อม
เอาห้าสิบบาทก็พอค่ะอิ่มนี้
สวัสดีคนดูหน่อยแล้วนะ
อืม
จัดไป
สวัสดีคนดูหน่อยแล้ว
สวัสดีครับโอ้
ค่ะโอ้ย อันนี้เดียวเออได้ได้ได้
เออได้ได้อยู่ได้มุก ได้มุกพอดี
เราจะมากินลูกชิ้นยืนกินนะครับ
เอาไปทางคุณนะนั่งเอาไปให้นุ่นสามอัน
อันนี้ซ่า
อ่า
ทางนี้เต็มแล้ว
สามชั้น
แม่แม่แหม่มแม่แหม่มคะครูกี้บอกว่าอยากให้แม่แหม่มป้อนลูกชิ้นค่ะ แม่แหม่ม
แม่ย่านแท่งปากลูก ผู้บ่าวพันสิปากแวงอีกละเบิดราคาอีกละย่ายแม่เฮ็ดเถอะลูก
นี่ ผู้เกษียณ
นี่ต้องเอาแบบพูดครั้งเดียว พูดแบบ
ก็หลายเที่ยวเหรอครับ
ลูกชิ้นบุรีรัมย์เนี่ยเวลาเขากินแล้วเขาติกำไม้ไว้ กำไม้ไว้ แล้วก็นับไม้ ว่ากินไปกี่ไม้แล้ว แถมด้วยนะลูก
ค่ะ
แถมถ้ากินเยอะเขาก็แถม
อืม
รวดแถมค่ะ ไหนค่ะ
แสงมา
ของแท้
อร่อยครับ ต้องไปแล้วล่ะ
อืม
บุรีรัมย์
ตามรอยค่ะตามรอยลิซ่า
ตามรอยลิซ่าครับ
อันนี้เป็น
ตอนนี้หมดเท่าไหร่คะเหมา
อันนั้นลิซ่า อันนี้
กีซ่า
ไปได้เหมือน เยี่ยมเยี่ยม
จิสลิซ่า
กีซ่า กีซ่าพาจ้วด วันนี้ กีซ่าหรือว่า ขอบคุณผู้ประการะคุณหน่อยค่ะ อ่า
ว่าไงลูก
ก็วันนี้ก็มาส่งคุณแม่ปณีธงจันทร์นะครับ
อ่า
ที่แกเกษียณอายุราชการนะครับวันนี้ก็มากินข้าวที่บ้านแกนะครับก็ยินดีด้วยนะครับแล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอให้ลูกสุขภาพแข็งแรงเหมือนกัน
สาธุ
อ่าประสบความสำเร็จเหมือนกันค่ะ
ขอให้ขอให้ลูกไปอยู่ที่ชอบที่ชอบนะคะ
จวดมากเลยค่ะ
อ๋อเขามีชาเขียวมาเหรอ เมนูใหม่เหรอ
อีกข้ามกันนะ
สงสัย สงสัย
ไปสามอย่างวันนี้ถามมาเปิด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไม่ได้ถามเลยเสิร์ฟเสิร์ฟแล้วนะคะ
บ่มีจ้ะมีชาเขียวมีชาส้มแล้วก็โอเลี้ยงโอเลี้ยง
พี่ปุ๋มยิ้มเลยค่ะ YouTube ค่ะ ช่อง YouTube ค่ะ
โอเลี้ยงก็ได้โอเลี้ยงไม่จ๋าคือชาเขียว
ครูกี้พาจวดหน่อยค่ะครูกี้พาจวดหน่อยค่ะหนึ่งสองสามพูดว่าครูกี้พาจวดหน่อยค่ะ
คุกกี้พา ครูกี้พาจวด
มีท่าด้วยค่ะครูกี้พาจวดครูกี้พาจวดอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ชื่อกี้ใช่ไหม
ค่ะ
ครูกี้พาจวด
เย้
ยี่สิบบาทยี่สิบบาท ได้ครับ มีโปรไฟล์ดีๆน่ะ
แม่แมวค่ะแม่แมวครูกี้พาจวดหน่อยค่ะ มีท่าด้วย
ยายแม่เฮ็ดทำแม่
ไม่ท่าน่ารักน่ารักแม่แมวค่ะส่งท้ายส่งท้าย แม่แมวว่าครูกี้พาจวดหน่อยค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ครูกี้พาจวด
เย้
กี้ต้องให้เงินแม่
ถ้าไปแบบผู้เอ็มก็ดีเนาะแบบว่าเป็นงานภายนอกมันสิไหม มีประสบการณ์
ตรงนี้นะ สอบเต็ม โซที่นี่เต็ม
หนูจำไม่ได้ว่าหนูถูกวันไหนแต่ว่าวันนั้นน่ะหนูหนูได้เซ็นอยู่ ได้เซ็นมา
ไม่เกี่ยวกาดเลย ไม่ได้บอกไม่ได้บอกว่าเร็วบอกว่าเกี่ยวกาด
พอสวยขึ้นแต่นิสัยแย่ลง
ไม่ ไม่แย่เลยเกี่ยวกาดค่ะเป็นผู้หญิงเกรี้ยวกราด
หมดเมนหมดเมน
พี่จุ๋มบอกว่าหมดเมนแรงกว่านี้นะคะ ก็ฉันหมดเมนจริงๆอะแหละ เมนหมดที่นี่
นั่น ใช่ไหมคะสันนิษฐานเฉยๆนะเนี่ยสันนิษฐานเล่นๆนะเนี่ย
มันไม่เครียด
ไม่แกโกงอายุ
เจ้าก็ต้องเข้าใจข่อยเพราะไอ้ร้านเฮ็ดหนา หมดเมน
ว่าพอสี่สิบห้าแล้วเหรอคะ
ฉันสี่สิบเก้าแล้วย่ะ
สมควรหมดแม่หรือว่าเพิ่งสี่สิบห้าสี่สิบหกหรือว่าเพิ่งสี่ห้า
เม่นกับเหมือนตอนนี้เม่นเหมือนยังบ่ปากบ่เบา
จะพูดทำไม
ไปพอเขาเป็นอย่างนี้แหละถามพี่หลอดสุเทพดู
เอา
ตอบเสียงสอง แม่หลอด แม่หลอดแม่หลอดเสียงสองมาแล้ว
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวคอนเทนต์คือทุกคนทุกคนอ่ะเขาได้อันเดียวนะคะ แต่กี้พาจวดชายกี้
เอาไหม
เอาเอาเอาจังสิเอาเอาเอาจังสิ
เพื่องานเพื่องาน
เอา
เอา
เพื่อคลิปไว้ เพื่อคลิปไว้อยู่แล้ว
หมดหรือยังคะ หมดหรือยังในโต๊ะนี้
ฮะ
หมดหรือยังคะ
เอาเก็บค่ะทีนี้
เก็บค่ะ
อิ่มไหมครับ
อิ่มอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
เออเอาเลยครับเอาเลยครับ
เหลือกระดาษทิชชู่ไว้ในเด้อล่ะ
กินปูในห่อนำ
เออกินเพื่อหอน้ำเออไปค่ะ เธอเน็ตนะ
ปาดผู้ใดได้ไปเป็นผัวนี่ว่ามันธรรมดาเด้นี่ห่อไปฝาก
กินฮอดลูกฮอดเมียอยู่บ้านเนาะ
เออ บ่แม่ได้เอาไปสองถุงไปว่าเมียสองคน นั่นสองเฮือน แมนบอ
ว่าหนักครับ
<laughs>
เราอย่าไอ้คนไอ้คน ครับ เรียบร้อยครับวันนี้ก็เป็นวันหน้าเสร็จ พิธีนะครับในการจัดงานเกษียณในครั้งนี้ของโรงเรียนบ้านสระบัวนะครับ
มาแต่เอาบุญทางไหนจ้า มาแต่เอาบุญทางไหนจ้า
<laughs> ก็วันนี้ก็มาส่งแม่พันนีทองจันทร์ที่บ้านนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับนะครับ ก็อย่าลืมนะครับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องครูกี้พาจ้วดนะครับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ ลาก่อนนะครับบ๊ายบาย
อีหลีเหรอแม่